สำหรับสายบอนไซ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูรายการบอนไซกันนะคะ น้องออฟเอาอะไรมาตลาดบ้างคะ วันนี้
ก็มีม่วงเจริญครับ
ม่วงเจริญ
ม่วงเจริญผมก็มีไม้โครงสร้างที่เป็นไม้แคะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ตัวนี้ก็เป็นมีตัวนี้จะมีดอกนะครับ ดอกจะเหมือนกับต้นนี้เลยครับ
ค่ะ
ดอกสีม่วง
นี่นะคะ ม่วงเจริญนะคะ
ขึ้นได้เยอะเหมือนกันครับ ตัวนี้ปล่อยที่ 1,200 บาท
ราคาต่างกันเยอะอยู่นะเพราะว่าโครงสร้างไหม
ครับผม ครับเป็นไม้โครงสร้าง
ตัวนั้นทำยากกว่าไหม
ครับมันก็มันมีเรื่องของอายุ
ตัวด้านบน
แล้วก็ขั้นตอนการทำ
อายุ อ๋อ ต้นเขาใหญ่กว่าเยอะเลย
ครับ
ต้นเขาใหญ่เยอะกว่า เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต
แล้วก็เรื่อง แล้วก็ละเรื่องรากครับ
ครับผม
อายุ พวกรากนี้ก็มันก็บ่งบอกถึงอายุด้วยครับ อายุของต้นไม้
อืม ครับผม
มันก็จะมีอายุมากกว่า และระยะเวลาเหมือนเราซื้อเวลานะครับ
ครับผม ครับตัวนี้800นะคะท่านผู้ชมนี่ 800นะ
ตัวนี้ 800 ครับ
นี่800
ตัวนี้ก็เป็นเหมือนโครงสร้างเช่นกันแต่
ครับ
ลำต้นแต่ละสัดส่วนมันจะไม่เหมือนตัวนี้
1,200อันนี้ 800 ครับ
ตัวนี้จะมีความชัดกว่า
โอเค นี่นะคะ 1,200 บาทกับ 800เนาะโพ
แล้ว ก็จะมีโพครับโพฮาวาย
ต่อมาเป็นโพฮาวายนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นแนวทำแนวโซนหินครับ
นี่นะคะ นี่สวนหินนะคะ
โซนหินแล้วก็ไม่มีกับหินก็ ทำเป็นสวนป่าหินครับ ตัวนี้อยู่ที่ 650
นี่นะ ค่ะ 650 ค่ะ
ครับ แล้วก็มีไม้ก่อหินครับ ที่ไม้ก่อหินที่เป็นโพฮาวายเช่นกัน
ค่ะ
นี่ครับดูรากครับเกาะ
ค่ะ มันจะเกาะอยู่ที่หินเนาะ
อัน นี้ก่อนมานานแล้วนะครับ
อันนี้400 บาท
400 บาทอันนี้ทำเป็นไม้ดัดโครงสร้างด้วยครับ
ค่ะ ครับผม
แล้วก็มีช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทอง
วันนี้ผมเอามา หลายไซส์นะครับ แต่ว่าจะมีไซส์เล็กตัวนี้อยู่ที่380ครับ
ครับผม ไซส์เล็กเริ่มที่380ค่ะ
ไม้ แล้วก็มี600ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นคล้ายๆโซนถาดหน่อย
นี่นะคะ
แล้วก็จะมีต้นกระถางใหญ่เลยครับ
นี่กระถางใหญ่เลย
จะมีราคา 950 มี
ค่ะ
1,200 ครับ
ค่ะ
แล้วไซส์มันก็ต่างกันอยู่ระดับหนึ่งครับ
ช้อนเงินช้อนทองนะคะท่านผู้ชมนี่ช้อนเงินช้อนทอง
ครับ แล้วก็จะมี ลืมเนี่ยจะมีต้นโพฮาวายอีกต้นหนึ่งครับ
อีกไซส์หนึ่งจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะแบบเกาะหิน
ไม้โครงสร้างก่อหินเช่นกันครับทรงสูงหน่อย
ค่ะ นี่นะคะ
แต่ตัวนี้ผมว่าสวยนะ ตัวนี้อยู่ 1,200 บาท
1,200 บาท ครับผม
แล้วก็จะมีโมกแคะ
โมกนะคะ วันนี้มีโม
ตัวนี้ก็มีสามต้นนี้เลยครับ
กแคละ ครับผม
สองต้นนี้ราคาเดียวกันครับ ราคากระถางละ380
380 บาทนะคะโมกแคละ
พุ่มแน่นๆเลยครับ แล้วก็มีดอกด้วย โมกนี้เป็นไม้ที่ออกดอกทั้งปีแล้วออกบ่อยมาก
ครับ
ออกได้เยอะด้วยครับ แล้วก็
ใบแน่นใช่
ครับ ไม้แน่นแล้วก็มีไซส์ต้นคู่ครับ
<laughs> ครับผม
ที่อยู่ในกระถางอีกแบบหนึ่งกระถางดินเผา
จ้ะ
ตัวนี้อยู่ที่ 650
อันนี้เป็นไซส์ต้นคู่ 150ค่ะ
ส่วนที่นี่งานเพียมหน้าผม
ครับผม
จะมีแบบงานก่อหินก็คือจะมีแบบ กระถางรุ่นนี้ครับ
เพมหน้า
อยู่ที่ 850อันนี้จะเป็นการก่อหินต้นมิคู่ครับ
ค่ะ
เป็นก่อหินคู่แต่ว่าผมเอามามิกกันเป็นเหมือนสวนถาด
ใบเขาเล็กๆน่ารักดีเนาะเพมหน้าน่ะ
ที่จริงมันเป็นใบใหญ่นะครับ
นะ รอแต่ว่าเขา
ใบใหญ่จริงๆเท่ามือเลยครับ
เนี่ยค่ะมันละเอียดละเอียดสวยดี
ครับ แต่เรามาตัดแต่งบ่อยเพิ่มหน้าจะทำใบเล็กได้
อ๋อค่ะค่ะ
พอทำเล็กมันก็เหมือนต้นจริงแต่ว่าย่อขนาดมา
อืม
เนี่ยครับจะมีแบบ
นี่นะคะ
850แบบนี้ครับแล้วก็มี
เนี่ยนะคะ
ต้นเดียวแต่ว่าไซส์ใหญ่หน่อยพุ่มหนาหน่อย
ครับ ครับ
650แล้วก็จะมีต้นละ500ครับที่เป็นก่อหินเช่นกัน
650 นี่นะคะเพมหน้า
แล้วก็ยังมีไม้โครงสร้างครับยกรากตัวนั้นก็ 480 แล้วก็มีสวนถาดที่เป็นไม่รูปบ้านนะครับ 450
ค่ะ นี่อันนี้น่ารัก ครับ 450
แล้วก็จะมีก่อหินที่อยู่ใน
นี่เป็นแบบนี้
อันนี้จะเป็นกระถาง เป็นชุดเดียวกันนะครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะยกขึ้นมา
เพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นอยู่ในกระถาง บอนไซ PVC
ครับ
ราคามันจะอยู่ที่400ตอนนั้นก็ 500ถ้าเกิดอยากได้แบบดินเผาไปเลยก็500
400 ต่างกันที่กระถาง
ขายที่กระถางครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งครับที่น้ำที่เป็นสไตล์ยกรากอายุไม้เท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ยกราก
ยกล่างเนาะ อืม
ตัวนี้อยู่ที่250
ครับผม 250
แต่อยู่สวนก็ยังมีอยู่นะครับอย่างเงี้ยแต่ผมเอามาแค่ต้นเดียว
ครับ
ยังมีอยู่สวนอยู่ก็ทักมาดูได้
ทักมาได้นะคะเบอร์ที่น้องออฟให้ไว้ใน add ไลน์หรือว่าโทรหากันก็ได้นะคะ
ส่วนมาดูต้นจิ๋วครับที่อยู่ในกระถาง
นี่อาจ
ก็จะมี
จะเป็นจิ๋ว
ชาดาดตัวนี้100แล้วก็มีโพเนี่ยจะมีต้น200กับต้น250ครับ
ค่ะ
อันนี้คือโพ
ต้นโพ
ขาวครับ โพขาวหรือโพขี้นกเราครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีโพฮาวายเช่นกันเหมือนต้นฟอร์ไม้ฟอร์มที่เอาให้ดูครับ
นี่นะคะนี่โพฮาวาย
แต่เดี๋ยวนี้จะทำอยู่ในกระถางจิ๋วนี่ผมอยู่ที่กระถางละ120
120นะคะโอเค
แล้วก็มี อันนี้ข้าวตอกพระร่วงครับ
นี่ข้าวตอกพระร่วงันะคะ
ด ดจิ๋วเช่นกันแต่อยู่นี่อยู่ที่200 บาท
ครับผม
มีบัวบกโขดครับ
อันนี้น่ารักนำเหนือหน่อยยกหน่อยเหรอ
ครับผม บัวบกโขดเนี้ยครับ
จิ๋วจิ๋ว <laughs> น่ารักดี
นี่อยู่ที่ 150ครับ
น่ารักดี เนี่ยค่ะ
มีดอกนะครับที่จริงมันมีต้นมี
จริงๆเขาเป็นไม้โขดแล้วมันก็มีดอกอย่างนี้นะออฟเนาะ
ไม้โขดนี่เขาก็เล่นกันนะครับคือมันก็
น่ารักดีอ่ะ
น่ารักอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ไม้พวกประเภทผู้โขด
เนี่ยค่ะ ตะมุตะมีน่ารักดี
ครับ ส่วนทีนี้ข้างบนมันจะมี
จะมีไซส์ใหญ่ๆเนาะออฟเนาะวันนี้
กลางมหาอำนาจครับอยู่ที่ 650
กลางเนาะกลางต้นกลางมหาอำนาจนะคะ
อันนี้ผมเลี้ยงโชว์รากเป็นหลักแล้วผมก็ปล่อยฟูๆเฉยๆนะ
ครับ อื
ใครจะเอาไปเลี้ยงอย่างนี้หรือว่าเอาไปทำต่อก็ดัดต่อก็ได้หมดเลยครับ
ม ครับ เนาะ
ผมก็ได้ปล่อยอยู่แค่ 650มาสั่งก็มี2ต้น2ราคาคือ
ครับผม สองไซส์เนาะวันนี้หยิบมา
2,200 แล้วก็850อันนี้ก็มาสั่งครับ
1,200 1,200หรือว่า2,200เอา
1,200
1,200
ครับ ไม่ใช่ 2,200 บาท
1,200 พ่อค้า
1,200 บาท
โอเคโอเคโอเคครับ
1,200 ครับ
1,200ครับ
อันนี้ก็850
โอเค850มาสั่งนะคะ
ส่วนโพที่ตามเนี้ยครับ
อันนี้เนาะนี่นะคะ
อันนี้มันจะมีไซส์นี้ครับอยู่ที่ 900 บาท
ครับผม
ครับแบบตอแบบตอใหญ่ๆเลยครับ
900 ตอใหญ่เนาะแต่นี่เขาคือเขาเป็นกิ่งเลี้ยงขึ้นออกมา
ได้พุ่มแล้วครับ
ได้ภูมิละสวย
แล้วก็มีเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้านะคะท่านผู้ชมมาดูเฟื่องฟ้ากันนะคะเฟื่องฟ้าสาวิตร
ครับจะมีดอกสีชมพู
ี
ถ้าเกิดได้แดดได้อะไรดีๆตัดแต่ง มันจะชอบออกได้เต็มต้นเช่นกัน
เนาะ นะก็คือแดด
ครับบำรุงปุ๋ยบำรุงอะไรด้วยเงี้ยครับ
ครับผมนะ
อันนี้อยู่ที่ 1,700
1,700นะคะเขาทำฟอร์มสวยนะคะเนี่ยค่ะดูนะคะ
ครับ ดูรากก็ใหญ่นะครับ
รากใหญ่ด้วยมีม่วงเจริญต้นใหญ่ด้วยอ่ะ
แล้วก็มีม่วงเจริญอันนี้เป็นไม้โครงสร้างเลยครับไซส์ใหญ่หน่อยอยู่ที่1,800 บาท
ครับ
อันนี้ก็มีดอกก็เหมือนจะมีดอกสีม่วง
ม่วงเจริญ
แล้วก็มีมั่งคั่ง ตัวนี้อยู่ที่ 2,500
มั่งคั่งนะคะชื่อดีชื่อดีต้นใหญ่ด้วยนะคะ 2,500 ฟอร์มสวยๆ
อันนี้เชอรี่แคะครับ
เชอรี่แคะนะคะ
อันนี้ทรงสูงเลยครับอันนี้เป็น 1,800 บาทสำหรับคนชอบสไตล์บัณฑิตหน่อย
ทรงสูง โอเค
แล้วก็จะมีโพเจ็ดสี
นี่นะคะ น่าโพเจซีนะคะเป็นไม้ด่างนะคะแล้วทำไม้โขดเนาะ
โพเจ็ดสีนี่ผม แต่ไปทำเป็นทำไม้โครงสร้างนะครับพี่ไม้ดัดตัวนี้อยู่ที่450ทำใบเล็กด้วยผมตัดบ่อยมากเลยกว่าจะได้ใบเล็กอย่างเงี้ย
นี่นะ นี่ โอเค
ส่วนตัวนี้อยู่ที่380
380นะ
แล้วก็จะมีเชอรี่แคะครับวัตถุดิบนะเชอรี่แคะก็จะมี80 บาท
ค่ะเชอรี่แคะ 80 บาทนี่นะคะ
กำลังเนี่ยครับดอกกำลังออกเลย 80 บาท
โอเค
มีสวนแบบสวนถาดด้วย
ครับ
อันนี้ตัวนี้ขายอยู่300 บาท อันนี้
300
เป็นแนวป่าครับ
อุปกรณ์อะไรก็มีครบเนาะวันนี้
มีหินครับแล้วก็
ค่ะวันนี้มีเห็นลวดก็มีแหละในสต็อกไหม
ดิน ลวดก็มีสต็อกทักมาได้ครับ
ลวดมีนะคะสำหรับใครอยากแบบว่าตกแต่งหรือว่าทำเองนะคะน้องออฟมีพร้อมให้ค่ะ
ไม้วัตถุดิบโพฮาวายสนหอมเนี่ยผมก็มีครับ
ค่ะ มีหมดเลยนะคะอันนี้จะเริ่มต้นที่80
ก็ทักมาได้
บาทไหม
80 บาทครับ
ไม้โครงสร้างนะคะไม้ที่หัดทำนะคะ80 บาทเนาะอย่างเนี้ยค่ะ
ส่วนเนี่ยโพฮาวายนี่นะถ้าเกิดใครอยากสร้างโพฮาวายนี่ราคานี่น่าสนใจครับเพราะว่า
150
ไม้จริงอ่ะพวกนี้ผมทำมา2 ปีกว่าแล้ว แต่ไม้นี่ผมเคย
<laughs> โหเวลา
มีการคัดกิ่งมีการตัดแต่งแต่ขายในราคาเหมือนวัตถุดิบก็อยู่ที่150ไปดัดนิดหน่อยมูลค่าต้นไม้มันก็น่าจะปาไป 400-500ได้
โอเค โอเค ค่ะ ได้นะคะนี่ค่ะมีทบทุกอย่างเลย
นี่ก็มีสวนหอมทำหอม
สำหรับท่านผู้ชมนะคะนี่สนหอมก็มีนะคะ
อันนี้ผมก็ คัดกิ่งคัดอะไรก็แต่งมาครับก็เหมือนมันเป็นพ่อจะเป็นบอนไซได้เลยครับพวกแต่ละต้นที่ผมทำไว้
น่าแต่งมาให้ ครับผม นี่นะคะ
แต่ขายในราคาวัตถุดิบเช่นกัน
โอเค
120 บาท
ครับผม
ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ
เดี๋ยว ติดตามน้องออฟได้นะคะที่ Facebook ส่วนตัวเนาะชื่อ
นพพร
ค่ะมูลสีแก้วนะคะภาษาไทย
มูลศรีแก้วครับ หรือ เพจก็ได้ครับเพจก็บอนไซเขื่อนเขา
ครับผม บอนไซเกินข่าวนะคะ
add ไลน์ที่เบอร์ที่ให้ไว้ครับ 0814353634
ครับผม ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องออฟมากเลยครับ
ครับ ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับผม